อาจารย์ใส่ไปแล้วค่ะขอโทษ
เห็นไหมคะ สี่เหลี่ยมซ้อนกันสองลูกพอสี่เหลี่ยมซ้อนกันสองลูกมันจะเกิดมุมที่เหลี่ยมของแต่ละเหลี่ยม
อืมมุมเฉลี่ย
เห็นไหมคะ เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8มันจะเกิดมุมที่เหลี่ยมจากการซ้อนกันสองลูกของหน้า table
ค่ะ
8มุม8เหลี่ยมด้วยกันเนี่ยอันนี้คือชั้นที่1ก็คือ8เหลี่ยมนี้8เหลี่ยมนี้ เราเรียกว่า
Top ค่ะไอ้ star ค่ะขอโทษค่ะ
อันนี้คือ star มี8นะแล้วก็ส่วนถัดมา นี่ก็คือเป็นเหลี่ยมจากมุมนี้ ยอด จากปลายของ star ของแต่ละมุมมาชนกันลงมาเห็นไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราเรียกว่า
เหรียญ top
top จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 มุมเหมือนกับ ยอดของทาง star นี้8 2 16ละ
อันนี้ upper หรืออันนี้ก็เรียก upper ได้ใช่ไหม
นี่คือพูด